มีคนเขาบอกว่าเที่ยวนี้นะคะ
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นเจนใหม่เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่
อืม
มีคนก็คาดหวังว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะสามารถกอบกู้ศักดิ์ศรีของพรรคเพื่อไทย แล้วก็โดนใจคนรุ่นใหม่ได้ คุณเดชาว่าจริงไหมคะเย็นว่าจริง
ผมว่าไม่จริงอ่ะไม่จริงไม่จริงอ่ะไม่จริง
อ้าวทำไมล่ะ
คืออย่างนี้คนรุ่นใหม่อุ๊งอิ๊งเป็นคนรุ่นใหม่อายุ
ค่ะ
สามสิบหก สามสิบเจ็ดรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงแต่ไปเปรียบเทียบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะหัวหน้าอดีตหัวหัวหน้าพรรคก้าวก้าวไกลเนี่ยเราจะเห็นวิสัยทัศน์เห็นอุดมการณ์สัจจะความซื่อสัตย์มันต่างกันเลยอะ
ค่ะ
อย่างคุณพิธาเนี่ยคำไหนคำนั้นไง นะไม่หักหลังเพื่อนไม่ตอแหลไม่อะไรต่างเราไปดูคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นไงตบัดสัตย์ อะไรที่เคยพูดไว้ก็ไม่รักษาคำพูดแม้กระทั่งในโซเชียลเขาก็ไปล้อเลียนกันตอแหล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 อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนั้นอันนั้นเรียนก็ไม่รู้เจตนาเขาไม่ได้ก็ไปเก็บเอามาคลิปเล็กคลิปน้อยที่คนเขาทำเจตนาดีไม่ดีก็ไปเก็บเอามาทนายนั่งดูเลยก็ไม่รู้วันๆไร้สาระ
ก็ โอ้โห คือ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 อย่างนี้อาจารย์คือคนรุ่นใหม่เนี่ยนะถ้าจะให้คนรุ่นใหม่เลือกเนี่ยอันดับแรกเนี่ยมันต้องมีสัจจะต้องไม่ตบัดสัตย์ไม่โกหกตอแหลอะไรเงี้ยคือคนตอแหลเนี่ยเขาเขาไม่ชอบคนรุ่นใหม่
ค่ะ คุณทนายก็ยังเชยอยู่นะคะเขาบอกว่าเรื่องของการพูดจริงพูดไม่จริงมันเป็นกลยุทธ์ในการหาเสียงคุณทนายก็ยังมาหลงงมงายเชื่ออยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ คือถ้าถ้าถ้าเราเกิดเป็นคนนะไม่ไม่ใช่แมวนะนะถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยคำพูดยังรักษาไม่ได้เนี่ยผมว่าแมวหรือหมาที่บ้านผมดีกว่านะ
ค่ะ อ่านี่แล้วแต่คุณทนายจะคิดแล้วกันแต่
อ่า เป็นความเห็นส่วนตัวผมเลยอ่ะเพราะฉะนั้นการที่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยมันต้องมีสัจจะก่อนอะไรที่คุณเคยพูดไว้คุณต้องทำได้ไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยพูดไว้คือสิ่งที่คุณไม่ทำ
ได้ค่ะ ค่ะ
นะ
ก็ก็พยายามจะทำไงคะแต่บังเอิญมันมีเหตุการณ์มาเปลี่ยนแปลงก็เลยต้องเปลี่ยนคำพูดเป็นเนสง
ก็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 ตบัดสัตย์เพื่อเพื่อชาติตบัดสัตย์เพื่อพรรคตบัดสัตย์เพื่อครอบครัวนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยถ้าคุณโกหกมาตลอดเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นรุ่นใหม่จบนอกลูกเจ้าสัวมีแสนล้านอะไรต่างๆนะผมว่าคนรุ่นใหม่เขาไม่เลือกหรอก
อ๋อเหรอคะ
ให้แจกสองหมื่นยังไม่เลือกเลยเอางี้กัน
อืม
นะครับอย่าว่าแต่หมื่นเดียวเลย
ค่ะค่ะเรียนเปลี่ยนเรื่องค่ะวันที่เปิดตัวพรรคกันนะคะเอาวันที่เลือกตั้งประกาศนะคะเรียนเห็นท่านนายกเศรษฐาไปถึงก็จับมือแล้วก็
อ่ะเชิญแล้ว อืม ครับ เออ เศรษฐานี่เป็นนายกเหรอ
อ้าว นี่
ผมไม่รู้นะ
ไปอยู่ประเทศไหนมาเนี่ยไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่ผมรู้แต่ทักษิณเป็นนายกแต่เศรษฐาเป็นนายกเนี่ยผมไม่รู้เลยอาจารย์
ไม่คุณเศรษฐาทวีสิน
เป็นเรื่องจริงเหรอครับ เป็นเรื่องจริงอ่ะ
เรียนมาใครมียาแก้ไอหรือยาแก้ปวดหัวไหมคะให้คุณทนายรับประทานหน่อยนี่ขอโทษนะคะนายกชื่อคุณเศรษฐาทวีสินเรียนเห็นก็ไปจับมือหัวหน้าพรรคนะคุณนุกนิ้งแล้วก็จับ
ครับ อืม จุ่ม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 พิษกับมือตัวเอง
มือตัวเอง่
อา
อ๋อเรียนก็ว่าเขาก็แสดงความยินดีในฐานะคนใกล้ชิดทำไมจะต้องมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ไม่เหมาะสมอย่างนี้อย่างนั้นเยอะไปหมดคน
อาจารย์ไปอยู่รูไหนมาเนี่ย
คนไทยป่วยนะเดียนว่า
ไม่ใช่อาจารย์นะป่วยไปอยู่รูไหนมาเคยดูหนังหลังไหม
ทำไมล่ะคะ ทำไม
เวลาถ้าก็ก้มหัวแล้วก็จูบที่มือเนี่ยเอามือของเจ้านายมา เปิดตัวรับใช้นายเคยฟังเพลงนี้ไหมต้องเปิดเพลงนี้ไปขอลิขสิทธิ์มาแล้วเปิดรับใช้นายอ่ะรู้จักกำนันนกไหม
รู้จักทำไม
เออรู้จักชาดาชัยเศรษฐ์ไหม
รู้จักทำไม
นั่นแหละ เวลาเนี่ยอย่างเราไปดูหนังพวกมาเฟียน่ะ
ค่ะ
นะเราจะแบบอ่าจะเป็นลูกน้องเป็นเป็นอ่าต้องไปยอมรับคำสั่งเขาเนี่ยเราต้องก้มหัวแล้วก็มือเจ้านายมาแล้วก็จุมพิษ
อ๋อ
แล้วก็
ข้าจะ
รับใช้นาย
อาจจะแบบเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลาน
เออ
เรียกมาถึงเสร็จทีนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเดียนว่ามันเป็นความใกล้ชิดในครอบครัวไหมทำไมต้องคิดเป็นอย่างอื่นกันเดียนว่าคุณทนายก็เป็นคนคิดเยอะ
เอออ๋อ เสร็จเสร็จ เศรษฐาเขามีครอบครัวเขามีเมียแล้วนะ
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย